เทศบาลตำบลทับมาจังหวัดระยองก็ได้เปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนการจัดทำผังชุมชน เพื่อรักษาพื้นที่สีเขียวในเมืองนะคะ ภายใต้ความร่วมมือ ของเครือข่ายจัดกิจกรรม นะคะ ชวนกันปลูกปรับเปลี่ยนเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืนค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมการขับเคลื่อน การจัดทำผังชุมชน เพื่อรักษาพื้นที่สีเขียวในเมือง ภายใต้ความร่วมมือของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมปลูกปรับเปลี่ยน เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืน โดยมีผู้แทนภาครัฐ สถานศึกษาเอกชนกลุ่มเครือข่าย ประชาชนในพื้นที่ 80 เข้าร่วมโครงการนะคะ ภายในงานก็มีการเสวนาหัวข้อพื้นที่สีเขียวจากนโยบายสู่ความร่วมมือ โดยมีผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วยนายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมานะคะค่ะ และก็ประธานวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมอาชีพผู้เลี้ยงชันโรงบ้านทับมานะคะค่ะ รวมทั้งทางบริษัทเอกชนในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมฐานเรียนรู้การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ด้วยค่ะ ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำเสนอข้อมูลพื้นที่สีเขียวและผังชุมชนของเทศบาลตำบลทับมา และขับเคลื่อนการดำเนินการด้านพื้นที่สีเขียว ภายใต้ผังชุมชน รวมทั้งแลกเปลี่ยนมุมมองด้านพื้นที่สีเขียวให้เห็นว่า พื้นที่สีเขียวสามารถสร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตของคนและเมืองได้ รวมทั้งสร้างเครือข่ายในการร่วมมือขับเคลื่อน การบริหารจัดการพื้นที่สีเขียวเชิงพื้นที่ได้อีกด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ฟังคะเราต้องมาร่วมกันอนุรักษ์ต้นไม้ดูแลให้เมืองมีพื้นที่สีเขียวนะคะค่ะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายนะคะ ที่เราต้องช่วยกันดูแลนะคะ รวมทั้งสิ่งแวดล้อมอื่น ๆด้วยนะคะ การทิ้งขยะลงถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ การคัดแยกขยะก็ช่วยกันนะคะท่านผู้ฟังค่ะ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ